เห็นไหมมองไม่ค่อยเห็นน่ะ ไปซ่อมแว่นแล้วเอ่อแว่นเสร็จแล้วแต่ว่า ไปไม่ทันร้านร้านปิด เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปเอาคือมันมองไม่เห็นจริงๆทำงานก็ กลัวนี่จะหนีบ เอ่ออันนี้เสร็จแล้ว สกันใบนี้เสร็จแล้วนะคะเป็นดอกหญ้าธรรมชาติตัวนี้จะเป็นสีธรรมชาติแล้วก็จะใส่หางกระต่าย สีธรรมชาตินะคะใส่สายน้ำผึ้งใส่แคสเปียนะคะ ตัวนี้เสร็จแล้วประมาณนี้อันนี้ก็เอาไปตั้งโต๊ะอะตั้งโต๊ะตั้งเอ่อ ตั้งโต๊ะอาหารตั้ง บัญชีหรือว่าของฝากหรือว่าตกแต่งร้านอะไรเงี้ยแล้วแต่ แล้วแต่คนที่จะใช้เลยแล้วก็เดี๋ยวน่าจะ ทำกล่องสีแดง ทำกล่องสีแดงอันนี้ด้านหน้ามันจะมีตัวหนังสือหน่อยนึง กล่องสีแดงนี้แต่ว่า ดอกไม้อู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 ้เจ็บกบ ดอกไม้เราจะใช้สีแดง เพราะว่าชอบ เป็นการส่วนตัว อันนี้คือเดี๋ยวน่าจะทำกล่องนี้แล้วก็นี้ยังคิดไม่ออก อันนี้เป็นกล่องเหมือนกันแต่ยังคิดไม่ออกว่าจะใส่อะไรดี เดี๋ยวค่อยมาดูกันตอน ตอนที่ทำเสร็จแล้วนะคะ มาดูกันตอนที่ทำเสร็จแล้วว่า งานจะออกมาเป็นแบบไหน คือมองไม่เห็นอะ พอไม่มีแว่นแล้วมันก็เหมือนคนขา อืมไม่ขาขาเออขาขาดแขนขาดไปข้างๆอันนี้เอาแว่นเอาแว่นยายมาใส่แล้วได้เป็นแว่นแบบแว่นคนแก่ เดี๋ยวจะขยายแต่ว่ามันดูอย่างอื่นไม่ได้มันมันดูแค่ได้แบบ ตัวหนังสืออย่างเดียวเฉพาะ โอ้ ทรมาน วันนี้วันเสาร์ คนข้างนอกเดินแบบว่า ชนกันตาย ประชดนะคะ คือ จะเปิดประเทศแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะหมูหรือจ่าแต่ตอนนี้คือคิดว่า คิดว่าจ่าแย่มาก ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้อง อ่า มันสวย